มาทำเมนูย่างไก่นะคะ ก็คือเป็นส่วนของสะโพกไก่นั่นเอง แล้วก็โฮมเมดสลัด มาดูนะว่ามันจะอร่อยไหม เราก็เริ่มเตรียมกันเลยนะคะ เราจะเริ่มทำในส่วนของสลัดก่อน สลัดเนี่ยก็ซื้อมาจากห้างแมคโครในตัวเมืองสุรินทร์เนาะ หรือห้างสรรพสินค้าอื่นนะคะ ตามที่สะดวกที่แอดจะไป แต่อันเนี้ยส่วนมากซื้อมาจากห้างแมคโคร และก็จะใช้สลัดเขาเรียกว่า filet iceberg นะคะ ชื่อ filet iceberg เนาะ ชื่อภาษาอังกฤษนิดนึง <laughs> ก็มันจะเป็นแบบว่าใบเขียวๆนะคะ แล้วก็จะมีหยักๆตรงปลายใบนะคะ ก็สลัดเนี่ยจะมีความคงทนมากกว่าสลัดชนิดอื่นนะ เท่าที่แอดสังเกตก็ซื้อมาด้วยกันเนี่ย อันนี้แช่ได้นานที่สุดนะคะ ก็1อาทิตย์เขาก็ยังไม่เสีย ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ก็ตามสะดวกเลยนะคะ อยากหั่นเป็นขนาดไหนแล้วแต่คนกินคนสะดวกเนาะ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ วันนี้ไม่มีมะเขือเทศสีดานะ ก็เลยใช้มะเขือเทศที่เขาเรียกว่ามะเขือเทศท้อหรือเปล่าคะ ลูกท้อที่กินเนื้อสดนะ ก็คือเนื้อปริมาณเนื้อจะเยอะกว่าโดยปกตินะคะ นี่ค่ะก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ วันนี้อาจจะจัดมุมการทำอาหารไม่นี่นะคะ เผอิญเรา ขาตั้งเราหักนะคะ <laughs> หักทุกอย่างค่ะตอนนี้ ก็แล้วจากนั้นก็จะเป็นพริกยักษ์สีแดงที่มีเหลืออยู่นะคะ ก็คือ เราซื้อมาครั้งหนึ่งเนี่ยเราทำอาหารเกือบประมาณ2อาทิตย์นะคะ ตอนนี้ก็คือวัตถุดิบที่มีในตู้เย็นก็เกือบหมดเนาะ เราก็เลยพยายามที่จะ เอาที่มีในตู้เย็นมาใช้นะคะ ก็คือไม่อยากที่จะไปในเมืองเนาะ จากนั้นก็หอมหัวใหญ่นะคะ ก็หั่นเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อให้มันมีรสชาติความสดชื่นบ้างนะคะ ก็ใส่ลงไปค่ะ นี่ค่ะ ก็กระจายกระจายนิดหนึ่งนะคะ และจากนั้นนะคะ ก็ ยังหั่นสลัดไม่หมดเลยนะคะ <laughs> อะไรต่อคะ แตงกวานะคะ แตงกวา เอ้า ทำไมไม่เห็นแตงกวานะ ลืมแตงกวาค่ะ สรุปนะคะ ลืมใส่แตงกวาไม่เป็นไรค่ะ ข้ามขั้นตอนไปเลยนะคะ <laughs> ก็ไปเอาชีสนะคะ ชีสเนี่ยก็เป็นชีสที่เป็นก้อนแข็งๆเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มาหั่นๆๆเป็นเล็กๆนะคะ เพราะว่าใส่ไปจะให้มีรสชาตินิดหนึ่งเนาะ เพราะว่าคนกินเขาจะได้แบบว่าไม่เบื่อนะคะ ก็นี่ค่ะ ก็ราคาชีสก็ค่อนข้างแพงนะ ถ้าเมืองไทยเนี่ย อันนี้ก็ตกอยู่ประมาณเกือบ300บาทนะคะ ก็ใส่ลงไปนะคะ โรยหน้าลงไปนะคะ จากนั้นก็ไปหาที่เป็น ซอสสำเร็จนะคะ ก็คือจริงๆไม่ใช่ซอสสลัดนะ แต่ว่าเราต้องประยุกต์นะคะ เมื่อเรามาอยู่ชนบทในเมืองไทยแล้ว คนที่กินเนี่ยเขาอยากกินแต่อาหารฝรั่งนะคะ มันก็เลยจะไม่ฝรั่งจ๋านะคะ มันจะเป็นฝรั่งกำมะลอนิดหนึ่งนะคะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ โอ้ยคนทำนี่ก็หน้ามืดหน้ามัวเลยนะคะ เพราะว่าวัตถุดิบมาตามหมู่บ้านมันจะหาไม่ได้นะคะ ถ้าจะไปทั้งทีต้องไปในเมืองนะ แล้วเวลาไปในเมืองเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลา <laughs> อย่างน้อยก็ 2-3 ชั่วโมงเลยนะคะ แอดก็ไม่มีเวลานะ แค่ทำอาหารก็ถือว่าหมดไปแต่ละวันแล้วนะคะ ก็ทำไปบ่นไปเหมือนเดิมนะคะ ก็อย่าเพิ่งแซวนะคะ ก็ขอบ่นนิดหนึ่ง ถ้าไม่บ่นเนี่ยการพากย์จะไม่ออกแน่นอนนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้เป็นภาพนิ่งนะ เพราะว่ากลัวทุกท่านจะเบื่อนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าการพากย์กับการหยุดนิ่งเนี่ย <laughs> อันไหนดีกว่ากัน คิดว่าทุกคนว่าอุ้ยแอดไม่ต้องพูดดีกว่านี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ สลัดหน้าตาน่าทานไหมคะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการหมักไก่นะคะ หมักไก่นี่ก็แอดเอาไก่ไปต้มก่อนนะคะ เพราะอะไรคะ อยากให้มันสุกเร็วๆนะคะ แล้วก็มาบั้งๆๆๆๆนะคะ เพราะว่าเวลาย่างนี่จะได้สุกไวๆค่ะ ปัญหานะคะไม่ใช่สุกง่ายนะคะ อย่างน้อยเนี่ย 45 นาทีเลยนะคะสำหรับการย่าง เขาเรียกว่าปีกสะโพกไก่เนาะ จากนั้นก็จะใช้อะไรคะ จะใช้ ดูก่อนนะคะ ใช้พริกไทยดำนะคะ บดๆๆใส่ลงไปค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะใช้เกลือนะคะ ดูว่าแอดลืมหรือเปล่านะคะ ก็การอัดวิดีโอแล้วก็ทวนความจำอีกนิดนึงนะคะ จะได้รู้ว่าเราลืมหรือเปล่านะคะ เกลือนะคะ เกลือนี่ก็ไม่มีแบบบดแล้วนะคะ มันแบบที่บดมันหมดไปนะคะ แบบว่าเทกับมือนะคะ ก็คือต้องใส่ในมือก่อนจะดูว่าปริมาณเกลือเยอะไหม จากนั้นก็จะใส่อะไรคะ ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ เยอะๆๆนิดนึงนะคะ 2 หยอดก็พอค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าคนกินเขาไม่ต้องการจะกินอะไรที่มันเป็นรสชาติแบบว่าลักษณะนี้นะคะ <laughs> จากนั้นก็ไปหากระเทียมนะคะ กระเทียมไม่รู้อยู่ตรงไหนนะคะ แอดก็ไปควานหากระเทียมก่อนนะคะทุกคน พักเบรกค่ะ จากนั้นก็เจอกระเทียมแล้วนะคะ มาทุบค่ะ โดยใช้สากบ้านเรานะคะ ทุบๆๆลงไปนะคะ ให้กระเทียมมันบี้นิดหนึ่งให้มันมีรสชาติออกมา แล้วก็เอาไปใส่ที่ในตัวไก่นั่นแหละค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ไปหาที่หายไปนั้นไปหาอะไรคะ ไปหาถุงมือนะ ไม่งั้นมันจะเหม็นกระเทียมนะ เหม็นกระเทียมทั้งวันนี่มันก็ลำบากนิดนึงนะคะ ไปหาถุงมือมา แล้วก็คลุกๆๆเคล้าค่ะเนี่ย คลุกเคล้าให้เข้ากันเท่าที่จะได้นะคะ ก็เท่าที่จะได้ เพราะหม้อมันเล็กค่ะ หม้อมันเล็กนะ จริงๆแล้วมันจะต้องภาชนะที่มันกว้างกว่านี้ แต่ไม่เป็นไรค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ ไม่ได้ถ่ายตอนจุดไฟนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้วิดีโอยืดยาวมากไปค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ย่างฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็เหลืออีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมคะ สิ่งที่สำคัญนะคะ จะบอกเลยไปต้มไก่ก่อนนะคะ มันจะได้สุกง่าย ไม่งั้นคุณจะใช้เวลา 2 ชั่วโมงก็ย่างไม่สุกนะคะ จริงๆนะคะ <laughs> นี่เคล็ดลับของแอดนะคะ นี่เอาเคล็ดลับมาบอกทุกคนนะ ไม่อยากจะบอกเลยว่ายิ่งทำไปแน่นอนนะคะ มันจะยิ่งมีเคล็ดลับการทำอาหารนะคะ ทำอาหารยังไงให้มีความสุขก็มาดูช่องโบไหมไทยได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดให้กำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากกินนะคะ คุณก็ต้องลงมือทำเองนะคะ เพราะว่าอาหารเฮลตี้อย่างเงี้ยเราต้องทำเองค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ